ไม่โสดนะคะ นางเอกอิสระเผยสถานะหัวใจหลังซุ่มคบหนุ่มนอกวงการได้สองปี ช่วงนี้ดูเหมือนว่าชีวิตของนางเอกอิสระคนสวยอย่างพิมพิมประภาจะแฮปปี้ทั้งเรื่องงานและเรื่องหัวใจเลยก็ว่าได้ เพราะงานละครนั้นก็แน่นแต่ก็ยังมีเวลาใช้ชีวิตส่วนตัว และเมื่อถูกถามเกี่ยวกับเรื่องความรัก พิมได้เผยว่าคือคู่พิมเป็นคู่ไม่ได้หวานอยู่แล้ว ตอนนี้คบกันได้สองปีแล้ว โดยความสัมพันธ์มันปรับตัวกันอยู่แล้ว ส่วนไม่ค่อยเปิดตัวเพราะแฟนของพิมต้องการความเป็นส่วนตัวมากๆ เขาอยากใช้ชีวิตปกติ ไม่อยากให้ใครจำเขาได้ คือเขาเป็นคนนอกวงการมากๆ เลยอยากให้เกียรติเขามากที่สุด พิมชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่ได้โสดนะ เพราะเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายแบบนี้นี่เอง ถึงว่าช่วงนี้หน้าตาของสาวพิมดูสวยขึ้น เพราะไม่ต้องมีเรื่องให้เครียดปวดสมองนั่นเองเนอะ